สวัสดีครับผมปุ้ยลิขิตรัตน์นะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องออกแบบบ้านอย่างไรให้ประหยัดลิขิตรัตน์จัดให้ครับ ครับสำหรับการออกแบบบ้านนะครับเราก็จะแบ่งเป็น2 part นะครับสำหรับในวันนี้เราก็จะมาคุยกันถึง part แรกก่อนนั่นก็คืองานโครงสร้างนะครับส่วน part ที่2ก็จะเป็นงานสถาปัตย์นะครับสำหรับงานโครงสร้างนะครับทฤษฎีการออกแบบโครงสร้างให้ประหยัดที่สุดนะครับนั่นก็คือความสมดุลระหว่างมูลค่าของโครงสร้างในแนวตั้งและก็มูลค่าของโครงสร้างในแนวนอนนะครับโครงสร้างแนวตั้งนั่นก็คือเสาครับแล้วก็โครงสร้างในแนวนอนก็คือคานแล้วก็พื้นนะครับสำหรับการออกแบบเสานะครับเราก็จะมาดูถึงความสูงของอาคารหรือว่าความสูงของบ้านสมมติว่าถ้าเพื่อนๆออกแบบอยู่ที่3เมตรนะครับเรามาดูกันเลยนะครับความสูงของเสาอยู่ที่3เมตรเดี๋ยวผมจะเขียนเสาขึ้นมา3เมตรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นความสูงเสา3เมตรเราจะใช้หน้าตัดเสาปกติทั่วไปนะครับหน้าตัดเสาตรงเนี้ยหน้าตัดเสานะครับก็จะอยู่ที่20เซนคูณ20เซนเป็นเสาบ้านทั่วไปนะครับที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับอย่างนี้20เซนคูณ20เซนทีนี้อัตราส่วนความชะลูดของเสานะครับนั่นก็คือความสูงของเสาหารด้วยหน้าตัดเสานะครับทีนี้ตัวนี้เราจะคิดยังไงความสูงของเสา3เมตรก็คือ300เซนใช่ไหมครับ300เซนหารด้วย20เซนก็คือหน้าตัดเสานะครับความสูงของเสา300เซนหารด้วยพื้นที่หน้าตัดเสา20เซนนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็หารออกมาปุ๊บก็จะได้เท่ากับ15นะครับทีนี้ตามข้อกำหนดก็จะบอกว่าอัตราส่วนความชะลูดของเสานั้นจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ15นะครับถึงจะใช้ได้เรากำหนดหน้าตัดที่20เซนใช่ไหมครับตัวนี้ออกมาหารออกมาแล้วได้15แสดงว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ15เนี่ยใช้ได้ก็คือถ้าออกแบบบ้านสูง3เมตรสามารถใช้หน้าตัดเสาที่20เซนคูณ20เซนได้ไม่งงนะครับไปต่อทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนความสูงบ้านเป็นสัก3เมตร60เลยคิดง่ายๆนะครับเอา3เมตร60หารหน้าตัดเสา20นะครับตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ18นะครับพอหารออกมาได้18เนี่ยตามข้อกำหนดเขากำหนดไว้ว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ15ใช้ได้แสดงว่าตัวเนี้ยมันเกิน15ค่า18ตัวนี้นะครับเกิน15เพราะฉะนั้นหน้าตัดไม่สามารถใช้ได้นะครับเราจะต้องทำการขยายหน้าตัดเสาครับทีนี้ความสูง3เมตร60จึงต้องใช้หน้าตัดเสาให้มากกว่านี้อาจจะเป็น25เซนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าเวลาเราออกแบบความสูงของบ้านก็มีผลกับงบประมาณแล้วก็มีผลกับราคาด้วยนะครับเพราะว่าพอขยายหน้าตัดเสาปุ๊บเราก็จะต้องเพิ่มเหล็กเพิ่มคอนกรีตนะครับและในส่วนของงานสถาปัตย์ก็จะต้องเพิ่มงานก่ออิฐขึ้นไปชนคานงานฉาบอีกนะครับงานสีอีกพวกนี้ก็จะเป็นมูลค่าทั้งนั้นถ้าเราจะประหยัดเราก็ต้องดูสัดส่วนตัวนี้นะครับเราออกแบบให้ไม่เกิน3เมตรใช้เสา20คูณ20โอเคครับเข้าใจไม่ยากนะครับในส่วนที่2ก็จะเป็นของโครงสร้างในแนวนอนนั่นก็คือคานพื้นเวลาเราจะออกแบบตัวคานพื้นมันก็ขึ้นอยู่กับการจัดวางของแนวผนังนะครับแนวซอยคานพวกนี้ก็จะมีผลต่อการกำหนด section หน้าตัดคานหรือว่าความยาวของแผ่นพื้นพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากประหยัดเราต้องวางให้แนวของแผ่นพื้นหรือว่าความยาวของแผ่นพื้นนั้นเหมาะสมด้วยนะครับแล้วก็ความยาวของคานนั้นเหมาะสมด้วยทีนี้เรามาดูกันว่า ออกแบบยังไงให้เหมาะสมนะครับ สมมุติเรามีพื้นที่ห้องอยู่ห้องหนึ่งนะครับ แล้วต้องการระยะระหว่างเสาถึงเสาเขาเรียกว่า1 span นะครับอยู่ที่ 5 เมตร อีกด้านหนึ่งเป็น 4 เมตร อย่างนี้นะครับผมจะเขียน 5 เมตร คูณอีกด้านหนึ่งคือ 4 เมตรนะครับ อย่างนี้นะครับ พื้นที่ห้องระหว่างเสาถึงเสานะครับ5 เมตร ด้านนี้ 4 เมตร อย่างนี้นะครับ เวลาเราออกแบบตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเสา เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีคานทั้งหมดนะครับ คานก็จะวิ่งตามแนวนี้นะครับทั้งหมด ทีนี้เวลาเราวางแผ่นพื้นอย่างเงี้ยครับ เราก็จะวางตามแนวด้านสั้นนะครับ เราก็จะวางทางด้าน 4 เมตรถูกไหมครับ อย่างนี้สมมตินี่เป็นแผ่นพื้นเราก็จะวางทางด้านนี้ครับ เราจะวางด้านสั้นนะครับ เพราะว่าถ้าวางด้านยาวแผ่นพื้นก็จะยาว 5 เมตร วางด้านสั้นแผ่นพื้นก็จะยาว 4 เมตรในความเป็นจริง4อาจจะสั้นกว่านี้นิดนึง เวลาวางก็อาจจะเป็น3เมตร90 ซึ่งไม่เกิน 4 เมตรเนี่ยเราจะใส่ลวดอยู่4เส้นนะครับในแผ่นพื้นสำเร็จนะครับ แผ่นพื้นสำเร็จรูป ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูมันจะมี ลวดอยู่ในแผ่นนะครับก็ 4 เส้น ถ้าเป็นยาวเกินกว่านี้ก็จะต้องใส่ 5 เส้น 6 เส้นตามความยาว เพราะงั้นราคาของใส่ลวดน้อยใส่ลวดมากก็ต่างกันนะครับ ตัวนี้อาจจะ4 เมตร ไม่เกิน 4 เมตร พวกนี้ราคา 200 บาทต้นๆอย่างเงี้ยครับ ตัว 5 เส้น 6 เส้นขึ้นไปก็จะแพงกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็จะประหยัดขึ้น และในส่วนของความยาวคานนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆให้ออกแบบอยู่ที่ไม่เกิน 6 เมตรนะครับ เพราะว่า ความยาวคานถ้าเกิดยิ่งยาวมันก็จะยิ่งลึกนะครับ โดยทั่วไปข้อกำหนดก็คือไม่เกิน 6 เมตรนะครับสำหรับคานช่วงหนึ่งก็ลองจัดกันดูนะครับ หรือว่าถ้าเราต้องจำเป็นจะต้องใช้คาน 6 เมตร อาจจะต้องซอยตรงกลางเพิ่มเป็น span ละ 3 เมตร 3 เมตรอย่างนี้ก็เพื่อนๆก็ลองซอยดูแล้วก็ลองจัดดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเกร็ดความรู้เรื่องงานโครงสร้างการออกแบบยังไงให้โครงสร้างประหยัดนะครับ แล้วก็เหมาะสมลงตัวสมดุลที่สุดนะครับ เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ บางคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจถึงตัวรูปแบบของโครงสร้างเท่าไหร่ อันนี้เราก็พยายามจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่าย แล้วก็เห็นภาพให้ชัดนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่สนใจแล้วก็อยากจะรู้ถึงเรื่องการออกแบบโครงสร้าง หรือว่าการจัดวางรูปแบบของตัวบ้านที่เราจะทำนะครับ ว่าเราควรจะวางห้องขนาดเท่าไหร่ความสูงของบ้านเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับมันมีผลต่อค่าก่อสร้างทั้งหมด แล้วก็อยากจะฝากไว้สำหรับเจ้าของบ้านหรือว่าเพื่อนๆทุกคนที่จะทำบ้านนะครับ เวลาเราคุยเรื่องแบบเรื่องราคาไปแล้วเนี่ยเวลาเรามาปรับเรื่องความสูงของอาคาร เรื่องแนวคานเรื่องขนาดของห้องที่ยืดให้มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีผลตามที่ผมได้อธิบายไปว่าเวลาเรายืดคานขึ้นแผ่นพื้นก็เปลืองขึ้นเปลืองหน้าตัดคานเปลืองเหล็กเปลืองคอนกรีตขึ้นอย่างเงี้ยความสูงของเสาเวลาเรายืดขึ้นปุ๊บมันก็จะเปลืองหน้าตัดเสามันต้องขยายเปลืองงานสถาปัตย์ก่อฉาบตัวที่ไปชนคานตามที่แจ้งไป เพราะฉะนั้นนะครับทุกอย่างมีผลกับงานก่อสร้างนะครับก็ต้องจัดวางให้ลงตัวแล้วก็ให้เหมาะสมที่สุดนะครับแล้วราคาก่อสร้างของเราก็จะอยู่ใน budget ที่เราตั้งไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครชอบใครสนใจก็ติดตามลิขิตรัตน์กันต่อไปนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ